สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับอาจารย์โตของช่องรู้ทุกเรื่องกับอาจารย์โตนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่3นะครับเป็น EP 003 นะครับ ซึ่ง ใน EP นี้เราจะแนะนำอุปกรณ์ในการทำ Content ของผมนะครับ ว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เราจะพูดถึงวันนี้เรื่องของ อุปกรณ์ในการบันทึกภาพและเสียงแบบ ง่ายๆนะครับ ที่เพื่อนๆทุกคนสามารถทำเองก็ได้นะครับ โดยไม่ต้อง ลงทุนอะไรมากมายนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการบันทึกภาพและเสียงของผมเนี่ยผมใช้กล้องทั้งหมด ห้ากล้องนะครับ5ชิ้นนะครับกล้องแรกก็คือโทรศัพท์มือถือผมใช้ S21 ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ กำลังถ่ายตอนนี้ตัวที่2ก็คือกล้อง mirrorless นะครับผมมีอยู่2ตัวเดี๋ยวให้ดูเลย นะครับ ผมมีกล้อง mirrorless ของ Sony 2ตัวนะครับ ตัวแรกนี่ก็คือ A6003 นะครับ A6003 ซึ่งตัวนี้ผมจะเน้นถ่าย บน3ขาเป็นหลักนะครับแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งนะครับอีกตัวหนึ่งคือ Sony ZV-E10 นะครับ ตัวนี้นี่ผมจะเน้นการถ่าย วิดีโอถ่ายแบบ vlog กันนะครับ คือ มันคุณสมบัติเขาทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วมีอุปกรณ์ช่วยถ่ายก็คือเลนส์นะครับนี่เป็น Sony 50 มิลลิเมตรนะครับ f 1.8 นะครับเป็นรุ่น เดี๋ยวนะเป็นรุ่น SEL 50 f 1.8 นะครับตัวนี้ นี่คือหน้าเลนส์นะครับ แล้ว ที่ผมบอกว่าไม่ได้เอามานำเสนอวันนี้ก็คือกล้อง Action 3 เป็นกล้อง Action ของ DJI Action 3 Osmo Action 3 นะครับซึ่งตอนนี้ลูกชายยืมไปและอีกตัวหนึ่งก็คือกล้องที่ถ่ายภาพทางอากาศ นะครับผมใช้กล้องจากโดรนรุ่น DJI Mini 3 Pro ตัวนี้นะครับซึ่งคุณภาพของภาพเนี่ยออกมาสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอสเปคคร่าวๆ ของอุปกรณ์แต่ละชิ้นเลย นะครับ ในการนำเสนอเนี่ยนะผมจะสลับกล้องกันถ่ายนะครับ แต่ถ้าผมนำเสนอ ZV-E10 ผมก็จะใช้ A6003 ถ่ายถ้าผมพูดถึง A6003 ผมก็ใช้ ZV-E10 ถ่ายนะครับแล้วก็จะมีภาพจากมุมสูงให้ดู ที่ถ่ายด้วยกล้อง DJI Mini 3 Pro ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นโดรนที่คุณภาพดีทีเดียวนะครับ แล้วอุปกรณ์บันทึกเสียงเนี่ยผมจะใช้อุปกรณ์ทั้งหมด2ตัวนะครับเป็นไมค์ไวเลส แบบไร้สายนะครับของDJI นะฮะ DJI ใหม่ ตัวนี้นะครับอันนี้ผมใช้กับกล้อง mirrorless เป็นหลักเลยนะครับแล้วอันที่2ก็คือ Boya Link นะครับ บางส่วนในตอนนี้อุปกรณ์ตัวนี้ติดตั้งอยู่กับกล้องS21 กล้องมือถือของผม นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้กับมือถือเป็นหลักเลยนะครับ ไม่อยู่ตัวนี้นะครับ ครับเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกของผมเลยนะครับ คือ ZV-E10 Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับเขาทาง Sony เนี่ย พัฒนาต่อยอดมาจาก ZV-1 ซึ่งสาย Vlog เนี่ยจะรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ แต่ของ ZV-1 เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ เขาก็เลยพัฒนามาเป็น ZV-E10 ตัวนี้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ แล้วก็เซนเซอร์นี่เป็นเซนเซอร์ APS-C นะครับ ความละเอียดภาพนิ่งนะครับอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนภาพวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้ 4K 30 frame rate ต่อวินาที นะครับ แล้วก็ถึง 120 frame rate ต่อวินาที ในกรณีที่เราถ่ายในโหมด slow motion นะครับ คุณสมบัติที่ผมชอบมากๆก็คือหน้าจอเขาสามารถ จะ flip ออกมาเป็นแบบ การถ่ายแบบ vlog ได้นะครับ เราสามารถดูตัวเองในขณะที่เราถ่าย นะครับ แบบนี้ได้ นะ เราสามารถดูที่หน้าจอได้เลย ซึ่งตัวนี้ สาย vlog นี่จะชอบกันมากนะครับ สำหรับคุณสมบัติ อื่นๆ ที่น่าสนใจก็มี ฟังก์ชันในโหมดของ Product Showcase คือมันสามารถที่จะจับโฟกัสในขณะที่ เรายื่นสินค้าหรือยื่นอุปกรณ์เข้าไปหากล้องเนี่ยมันจะจับ โฟกัสไปที่วัสดุที่ใกล้ใกล้เลนส์ที่สุดก่อนนะครับ อันนี้ทำให้การ สาย vlog เนี่ยจะชอบ นะครับ แล้วก็ โดยรวมก็คือน้ำหนักเบา นะครับทำงานสะดวกนะเลนส์ที่ติดมากับกล้องเป็นเลนส์ kit นะครับ ขนาด 16-50 มิลลิเมตร F ไหลนะครับ 3.5 ถึง 5.6 นะครับอันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆของ ZV-E10 ตัวนี้ ครับสำหรับอุปกรณ์ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือกล้อง Sony A6003 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะเน้นภาพนิ่งนะครับ คือสเปค ใกล้เคียงกับ ZV-E10 เลยนะครับ คือภาพนิ่งเนี่ยอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล นะครับ ภาพวิดีโอก็ ถ่ายในระดับ 4K 30 frame rate ต่อวินาทีได้นะครับ จนถึง 120 frame rate นะครับ ในโหมด slow motion นะ แต่มันมีความคล่องตัวแตกต่างกับ ZV-E10 นะครับ คือจอเขาเนี่ยเขาพลิกได้แค่เนี้ยนะครับนะคือ มากสุด นะครับในมุม 90 องศาขึ้นด้านบนแค่นี้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะพลิกขึ้นไปถ่ายแบบ vlog ได้นะครับ อันนี้กรณีนี้เราถ่ายกรณีที่เราถ่ายในมุมต่ำหรือกรณีที่เราถ่ายมุมสูงก็สามารถที่จะ flip ลงมาได้ อย่างนี้นะครับเราจะเห็นภาพแต่ไม่สามารถ flip กลับไปด้านหน้าเหมือนกล้อง ZV-E10 ได้นะครับนี่คือข้อจำกัดของรุ่นนี้นะครับแต่ข้อได้เปรียบของ ZV-E10 นี่เขามีช่อง Viewfinder มองภาพตัวนี้กรณีที่เราถ่ายภาพนิ่งเราต้องการปรับละเอียด ใน outdoor แบบแสงจ้าเนี่ยครับเราสามารถที่จะมอง รายละเอียดของภาพได้ผ่าน ช่อง Viewfinder ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นข้อดีในการถ่ายภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอก็ตามนะครับกรณีที่เราถ่าย outdoor นะครับในการเซตหน้ากล้อง นะครับ คุณสมบัติอื่นๆนะครับใช้แบตเตอรี่พูดถึงแบตเตอรี่ ZV-E10 ไม่ได้พูดนะครับคือใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกับ ZV-E10 นะครับก็อึดพอสมควรนะครับผมมีแบตอยู่4ก้อน4ก้อนทั้งหมด4ก้อน นะครับ memory ใช้แบบเดียวกันเลยขนาดเดียวกันนะครับ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรนี่ผมจะพูดรายละเอียดคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับส่วนเลนส์ก็เป็นเลนส์ kit ตัวเดียวกับ ZV-E10 เหมือนกันที่ติดมากับกล้องผมได้มาแบบนี้นะครับ ครับนอกจากนี้ผมยัง มีเลนส์อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมจะใช้ในการถ่ายภาพ portrait โดยเฉพาะเลยเป็นเลนส์ของ Sony รุ่น SEL 50 f1 1.8 นะครับเป็นเลนส์ fix ที่ถ่ายภาพนิ่งบุคคลได้สวยงามมากนะครับฉากหลัง ละลายหายไปเลยนะครับอุปกรณ์ในการบันทึกภาพ ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวเนี่ย แบบ basic ที่สุดก็คือโทรศัพท์มือถือของผม นะครับผมใช้ของ Samsung S21 ตัวนี้ หลายปีแล้วนะครับหน้าจอแตกแต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับข้อดีของการถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ย คือมันไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอมันถ่ายปุ๊บมันแชร์ได้ปั๊บเลยนะครับ ก็ใช้ในกรณีที่ เราไม่ได้ขนอุปกรณ์อะไรไปโทรศัพท์ยังไงก็ติดเนื้อติดตัวอยู่แล้วนะครับ ครับทีนี้มาพูดถึงการถ่ายรูป มุมแปลกๆบ้างนะครับอย่างเช่นถ่ายตามซอกตามมุมตามหลืบนะครับ หรือแม้แต่ลงไปถ่ายใต้น้ำผมจะใช้กล้อง Action 3 ของ DJI ซึ่งลูกชายผมยืมไปเลยไม่ได้มีตัวกล้องมันนำเสนอกัน นะครับ กรณีของกล้อง Action เนี่ยผมจะเอาติดตัวไปตลอดนะครับเพราะมันเล็กนะครับกระทัดรัดแล้วก็ระบบกันสั่นนี่เทพมากนะครับ ทีนี้ กล้องมุมแปลกๆอีกมุมหนึ่งก็คือกล้องมุมสูง นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ DJI Mini 3 Pro ใช้โดรนในการถ่ายนะครับ สำหรับ โดรน DJI Mini 3 Pro ที่ผมใช้ถ่ายรูป หรือถ่ายภาพวิดีโอในมุมสูงเนี่ยนะครับตัวนี้ผมจัดมาเพื่อสำรวจหน้างานในการติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าเวลาเราไปดูหน้างานเนี่ย บางหน้างานนี่ขึ้นหลังคาไม่ได้เลยนะครับ อาจหรือความเสี่ยงสูงเกินไป นะครับหรือสูงเกินไปนะครับผมก็จะใช้โดรนบินแล้วก็ถ่ายภาพบันทึกทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอลงมาให้เจ้าของงานได้ดูแล้วก็ ทำการออกแบบสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะขาดไม่ได้เลย นะครับที่จะพูดถึง อุปกรณ์ บันทึกเสียงบ้างนะครับกรณีที่ผมถ่ายด้วยกล้อง มือถือนะครับผมจะใช้ gimbal นะครับผมจะใช้โทรศัพท์มือถือติดบน gimbal ตลอดนะครับแล้วใช้เครื่อง ช่วยบันทึกเสียงนะครับก็คือไมค์ไร้สายหรือไมค์ wireless นะครับกรณีที่เป็น มือถือเนี่ยผมจะใช้ของ Boya Link ตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีมีไมค์ให้2ตัวนะครับแล้วก็มีภาครับ1ตัวนะครับแล้วภาครับเนี่ย มากับ พอร์ตที่ใช้กับอุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับทั้งแจ็ค 3.5 มิลกรณีใช้กับกล้องหรือกล้อง mirrorless กล้อง mirrorless ผมก็ใช้ได้นะครับ หรือ ใช้กับคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีพอร์ต USB-C สำหรับใช้กับมือถือที่เป็น Android นะครับแล้วก็มีพอร์ต Lightning ใช้กับ iOS หรือของ Apple นะครับ ก็แล้วก็มีไอตัว กันลมนะครับกันเสียงรบกวนจากลมนะหรือ muff shield เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ บางฝรั่งบางคนก็เรียก dead cat นะครับ นะก็ถือว่าเป็น ไมค์ที่ ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วราคา พอจับต้องได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมใช้ของ DJI Mic นะครับ DJI Mic ตัวนี้ นะ DJI Mic เนี่ยเป็นไมค์ไร้สายแบบ wireless ที่คุณภาพสูงมากนะครับก็จะมีตอนนี้ผมติดอยู่กับกล้องที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับติดกับ ZV-E10 อยู่ไมค์ก็ใช้ตัวนี้ไมค์มีมาให้2ตัว นะครับกรณีที่เราจะถ่ายได้ทั้งใน แบบ mono และสเตอริโอและสามารถ backup เสียงได้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่เสียบมอนิเตอร์เสียงเวลาในขณะถ่ายได้ด้วยนะครับเสียบหูฟังซึ่งตัวนี้เทพมากแล้วราคาค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ผมจะใช้กับกล้อง mirrorless เป็นหลักเลยนะครับ ถามว่าใช้กับกล้องมือถือได้ไหมก็ได้นะครับบางทีผมก็ใช้กับกล้องมือถือเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นอัน ผมนำเสนอคร่าวๆครบทุกอุปกรณ์ละยกเว้นตัวกล้อง action อย่างเดียวซึ่งเดี๋ยวไว้วันหลังผมเอามานำเสนอให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในการ ทำ content นะครับ บน YouTube แต่ละเรื่องเนี่ยหรือแต่ละ EP เนี่ยเราก็จะเลือก ใช้อุปกรณ์เท่าที่จำเป็นเป็นหลักนะครับ คือบางทีผมไม่ได้ขนไปทีเดียวทั้งหมดหรอกแต่บางงานผมก็ขนไปทั้งหมดเลย นะครับ งั้น มันก็ขึ้นอยู่ว่าลักษณะหน้างานเราจะถ่ายทำแบบไหน หรือความยาวของวิดีโอเนี่ยสั้นหรือยาวนะครับงั้นสิ่งที่สำคัญมากในการถ่ายทำก็คือการสำรองแบตเตอรี่นะครับ หรือ backup แบตเตอรี่ต้องเตรียมไว้ให้ครบเลย นะครับโดรนเนี่ยผมมีแบตอยู่ 3 ก้อนนะครับ ซึ่งก็เพียงพอกับการถ่ายทั้งวันนะครับ ส่วนกล้อง mirrorless เนี่ยผมมีแบตอยู่ 4 ก้อน ก็แยกใช้ 2 ตัว ซึ่งปกติจะใช้ครั้งละตัวอยู่แล้วนะครับ ส่วนมือถือเราก็ชาร์จทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็อุปกรณ์สำคัญที่สำคัญในการทำ Content บน YouTube ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วเราจะมีคลิปดีๆนำเสนอนะสิ่งที่ คนทำ Content ต้องการมากที่สุดคือกำลังใจนะครับ ช่วยแชร์ด้วย สวัสดีครับ